สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมนั้นมีความสุขนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนและก็อุดหนุนนะครับผมและก็เพิ่นก็ส่งการ์ดอวยพรมาหลายท่านอยู่นะครับผม ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับบ่ค่อยว่างเนื่องจาก ลงมือ ต่อเติมบ้านเองนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ผมจะทำเป็นมุมกาแฟและ มุมถ่ายรูปนะครับผมทุกท่านตรงจุดนี้นะครับผม นี่ครับออกสไตล์วินเทจนะครับอันนี้หลานน้อยเพิ่นมาประเดิมก่อนหมู่เลยนะครับผมเมื่อคืนนี้เพิ่นมา เล่นนำนะครับผมจัดให้เพิ่นสองสามรูปนะครับผม นี่ครับ วันนี้นะครับผมเนาะจะ มาบอก ถึงวัสดุที่ใช่นะครับผมทุกท่านเป็นคร่าวๆนะครับผมนี่ครับแค่สั่งทรายมานะครับผมสักหนึ่งคิวนะครับผมอันนี้ก็สามร้อยกว่าบาทนะครับผมก็มีปูนสองลูก แล้วก็ วัสดุที่ผมใช้นะครับผมจะ ใช้อิฐแดงนะครับผมทุกท่านเป็นอิฐก่อนะครับผมทุกท่านเนื่องจาก ผมชอบแนวแบบดิบๆนะครับผมทุกท่านแบบวินเทจ นะครับแบบโบค่อยเรียบปานใดนะครับผมทุกท่านเป็นแนวผสมผสานนะครับผมนี่ครับ อิฐนี่อยู่ที่ก้อนละบาทกว่าๆนี่แหละครับผมเนาะแล้วเปลี่ยนพื้นที่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับลงมือ ก่อเองเลยนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็อาจจะมี วิดวิดเวียวหน่อยจังน้อยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าก่อบ่ค่อยเก่งนะครับเป็นการก่อครั้งแรกนะครับผมทุกท่านส่วนมากการสร้างบ้านนะครับผมจะลงมือเองประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมทุกท่านอันใดที่หนักๆค่อยจ้างคนมาช่วยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ ตกแต่งตามความพอใจของเรานะครับผมทุกท่านอันนี้ผมจะนำไม้เก่าอันนี้เป็น ประตูของตู้เก่านะครับผมทุกท่านเป็นวงกบนะครับแล้วก็จะนำมา ประยุกต์นะครับใส่กับไม้เก่านะครับที่เป็น ลายน้ำแบบนี้นะครับผมทุกท่านไม้เก่าๆอย่างนี้นะครับผมผมจะชอบแนว ออกคลาสสิกหน่อยนะครับผมท่านแต่ว่าไม้ลักษณะอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากจักน้อยนะครับผมอันนี้ผมใช้เวลาสะสมเป็นปีเลยนะครับผมถึง มีหลายชิ้นนะครับผมทุกท่านมาประกอบกันนะครับผมตรงจุดนี้นะครับใครจะใช้เป็นไม้ระแนงก็ได้เด้อครับผมที่ผมทำ อันนี้ก็ นี่ครับ พอเราประกอบเสร็จนะครับผมเราก็มาตั้ง คล้ายๆตั้งวงกบละครับผมทุกท่านนะครับเป็นช่องลมนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะให้ เพิ่นเป็นที่ระบายลมนะครับเพราะว่า เป็นบริเวณหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ลายเพิ่นนะครับสวยงามมากๆนะครับผมคลาสสิกนะครับผมทุกท่านตรงจุดนี้ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับผม นี่ครับ ก่อขึ้นมาประมาณเม็ดนึงนะครับผมทุกท่านแล้วค่อยตั้งวงกบขึ้นนะครับผม นี่ครับพอเราก่อเสร็จนะครับผมเราก็ ลงสีนะครับผมอันนี้ผมจะใช้สีขาวนะครับเพื่อจะให้ อิฐนั่นเพิ่นโดดเด่นขึ้นมานะครับผมท่านให้มีมิตินะครับผมนี่ครับเพื่อเป็นการตัดโทนสีกันเลยนะครับผม นี่ครับ เนื้อไม้นั้นผมจะบ่ทาสีนะครับอันนี้จะลงเป็นแลกเกอร์เคลือบเงาเลยนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าจังใดเพิ่นก็ เป็นสีเข้มขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมทุกท่านผมอยากให้เห็น ลายของเนื้อไม้นี้นะครับผมทุกท่านนี่ พอทำเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมทุกท่านเหลือแต่การ ตกแต่งนะครับผมทุกท่านข้างบนนะครับ นี่แล้วค่อยนำรูปภาพหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับเพื่อบ่ให้โล่งเกินไปนะครับผมทุกท่าน ตรงจุดนี้ก็ นำมาเป็นไอเดียนะครับผมสำหรับคนที่อยากต่อเติมบ้านชอบแนวสไตล์นี้เหมือนเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ตรงมุมนี้นะครับผมจะนำเฟอร์นิเจอร์มาวางไว้นะครับผมแล้วก็ นำภาพวาดหรือว่านาฬิกา ดอกไม้ต่างๆนะครับผมทุกท่านมาประดับไว้ส่วนข้างบนนั่นว่างข้างหน้าผมจะทำเป็นระแนงไม้ไผ่นะครับผม เดี๋ยวค่อยทำนะครับผมน้องว่างๆก่อนนะครับ นี่มาประมาณนี้เลยนะครับผมทุกท่านโล่งๆหน้าบ้านนะครับผมตรง ตรงจุดนี้ก็เป็นที่รับแขกไปในตัวเลยนะครับผมสำหรับ ใครชอบ แนวนี้ก็กดไลค์ให้หน่อยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ ทำคลิป ออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ